หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเนาะ นี่ เอาเอาดอกไม้มาตอน เอาน้องมันตัดผมเตะ คือว่ารู้สึกว่าผมน้อยลง
อายายุดเด้
นี่เอาดอกดอกมาตอน บ่มีหยังมาตอนเนาะมื้อนี้มาลิ้นกับน้องมันมีแต่ดอกไม้อันเดียวย้อนหลังสิบสี่กุมภาพันธ์ <laughs> ดอกเก็บอยู่แคมป์ห้วยนี่นะบักหลายๆอืมสาวสามกุมภาเด้นี่
สาวสามกุมภาแล้ว
Có tia của nó gì lô,
เนาะน้อง มันเนาะ <laughs> เล่านิทานเรื่อง ตอนน้อย
có tia của nhớ họ bu bu,
บอก ให้น้องมันเนาะอยู่ผู้เดียวมิดๆเงียบๆอยู่สวนนี้
có tia có nó xa lô, có tia xa nhỏ dễ cũ,
น้องมันว่าเวลาได้ยินเสียง
ý cũ bùa cả ua có tu,
น้องหมาเห่าเนาะ
tu lô có tu nàng
เห่า นี่โอ้สองทางเสียงก็สิบ่เจอละอ๋อล้างตัวเองก่อนละจังไป
có xa nhỏ dễ dễ,
ปะโถ
ý có xa tơ cu tê, xa ua có tu pla e,
<laughs> คือมาหือสูงแท้ <laughs> คือมาหือสูงแต่ละน้อง มัน
tua tê ư mùa kê, ý số nhà có yêu ua bố cu. Có tia cô nó sông cao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tụ luôn trao, vì cú nó sông cao thao, bỏ kia có tư sa tao, tao mua có nhà tu nhau. Có là lũ mà thế sang đại xia, có là lũ mà thế sang gì nhỉ, hãy cho cái bao nhà lũ xia, ô cho bê lũ xia mùa kia, ô cho bê lũ xia mùa ta, sa hay lũ sa ya có tụ thi. Vì thế cú perfect sexy, có thể lý san chi sa xí, có thể lý sa sa tí tí, sẽ có buồn gì có lũ xia, ít bây giờ tụi con chuyện chia. Có tia cô nó sông cao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tụ bao xia, tụ nhỏ chân chạy cú thia, tụ có na sa support, tụ có na sa cho mù, tụ có sa khiên địa tê. Có là lũ mà thế sang đại xia, có là lũ mà thế sang gì nhỉ, hãy cho cái bao nhà lũ xia, ô cho bê lũ xia mùa kia, ô cho bê lũ xia mùa ta, sa hay lũ sa ya có tụ thi.
Vì thế cú perfect sexy có thể lý san chi sa shi có thể lý sa sa ti ti sẽ có buồn gì có lu xia có thể lừa tua con trên chia.
ฮัลโหลสบาย ดีเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานา อาร์ เอฟ ซี เมื่อสุผู้สุคนเลยเด้อเนาะ ตอนนี้น้องฟาร์มเองก็อยู่ที่ระหว่างทางเนาะพี่น้องเนาะระหว่างทางไปสวนของน้องมันนั่นเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้องฟาร์มก็สิพาทุกคนไปที่สวนของน้องมันเนาะไปเบิ่งว่าอาการของน้องมันเป็นจังได๋เนาะดีขึ้นหรือบ่หรือว่ายังบ่ทันดีขึ้นเลยเนาะน้องฟาร์มก็สิมาอัปเดตแล้วก็ตั้งใจไปลิ้นนำน้องแน่เนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าพ่อแม่แล้วก็น้องของน้องมันหันพากันไปให้หมดแล้วเนาะมีแต่น้องมันอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่สวนผู้เดียวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องฟาร์มสิพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยว่าอาการของน้องมันเป็นจังได๋เนาะพี่น้องโอ้โหตัดภาพมาปึ๊บกะสิเห็นรถของน้องมันก้อนหมู่เลยพี่น้องเบิ่งน้องมันนำรถมาจอดเนาะคือมาอันตรายแท้จอดรถแบบนี้แล้วก็นี่เลยโอ้อันนี้แม่นมากพี่สั่งเนาะพี่น้องหูอยู่บ่นี่มากที่อยู่นำต้นไม้เนาะน้องมันจอดรถแบบนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวน้องฟาร์มสิย่างไปที่สวนของน้องมันก่อนเด้อไปเบิ่งก่อนเนาะน้องฟาร์มเองก็ย่างมาเด้พี่น้องบ่ได้มีรถเลย <laughs> ย่างมาจากบ้านเนาะนี่โอ้โหได้ยินเสียงเนาะพี่น้องได้ยินเสียงคิดว่าแม่นมายังสะดอกตัวงัวอู้ตัวควายคือมาเป็นตายานเถอะบ่ปลาถูแต่ละตัวหันหน้ามาใส่น้องฟาร์มหมดเฮ็ดจังใดจังสิไปได้เนาะบัดนี้งัวงัวมีลูกน้อยเนาะแฮ่งเป็นตายานนี่ตรงข้ามน้ำเนาะพี่น้องโอ้อย่าย่างนำกลได้ย่างนำมาแล้วพี่น้องมันย่างนำมาแล้วให้เขาเป็นตาย้านใจหายใจคว่ำเมื่อใครอยู่ใส่น้อน้องมันมาเซอร์ไพรส์น้องมันมาทึกน้องมันเซอร์ไพรส์กับบ่จักคือบ่เห็นเลย YouTube พุ่นบ่หรือว่าอยู่บอนเกือบหมู่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วแวบๆแล้วมาเฮาแล้วว่าจะมาเซอร์ไพรส์แต่ว่ามีคนมาต้อนรับ มาต้อนรับตั้งแต่ไกลเลยนะ ต้อนรับตั้งแต่ไกลเลยนะ ไป ไปเฮือน สบายดีน้องมันสบายดีแล้วบ่
แล้ว
สบายดีแล้วเราเนาะ นี่ ผมเพียวเลย ผมเพียวเลย
ว่าน้ำหนักพุ่งสลุดนั่นน่าจะ
น้ำหนักลงอีกละ
ห้าสิบเจ็ดแล้ว
ลงห้าสิบเจ็ดเออ จากหกสิบเนาะ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเนาะ นี่
ตายแล้วกัน
เอา เอาทองไม้มาตอน โอ้โห ว่าสิมาเซอร์ไพรส์น้องมันวันนี้มาฮอดปากทางซื่อๆตอนทับแล้วซ้ำโตนะ เล่นไปใส่
เอาเอา ไก่เห็ดมันฟังหมดแล้วก็ได้ไก่กินมัน
ส่วนผักน้องมัน
มันปั้นใจแล้วคนเปียแหงคนใจน่ะเกิดหมดอีกประสบการณ์
โอ้โห หุ่นดีเลยปะนี่ ดีขึ้นไล่แล้วมันพอน้องมันอาการ
มันมีแต่ไอ้กับ
มีแต่ มีแต่ไออย่างเดียว
เขาว่านอกการในแบบมันหมดเฉยจะชิมนะจะไหนให้ ลงลง
I love you <laughs>
ลงลงแต่จะไหนจริงหังมัง
โอ้มีอามีอาการไอกับหน้ามืดเนาะ เพราะว่าอัน
ไก่จุน่าเดียวแต่จุน่าเดียว
เพราะว่าเวลาเรานั่ง เวลาเรานั่งลงแล้วเราลุกขึ้นแล้วมันเวียนหัวมันบ่ อัน น่าจะแม่นอาการนี่น่าจะแม่นอาจะอาการเลือดจางตีเนาะบ่แม่นดอกเม็ดเลือดขาวขึ้นสูงหั่น สิเก็บไปหยัง
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกะหานะหัวหน้าแต่เสียกันลักหน้านะ
โอ้ มัน มันเข้ามาลักกินไล่เก็บให้มันกินซะน้องมันว่า เอา จัดไปปีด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  น้องมันอยู่ส่วนผู้เดียว
อืม
ผู้เดียวเลย เอาน้องมันตัดผมเตะ
อืม เยอะ
คือว่ารู้สึกว่าผมน้อยลง
ไอ้ยาจุดเด้
เออมัด
ดู
อ๋อมัดขึ้นไปเนาะคิดว่าน้องมันตัดผมสนอก เอามีแต่ซ่องโตนี่ติ
อืมแพงโพดตัวละแสนพุ่นละ
เอาอันนี้ซื้อมาบ่
ซื้อมา
แม่นห่านติอันนี้นะ
ห่าน
ห่านเนาะบ่แม่นเป็ดเด้อพี่น้องโตห่าน โตละแสน ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
น่าจะตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่สิ
เอามาทำพันธุ์
อืม
เอามาทำพันธุ์เพื่อให้มันปะอันออกลูกเนาะ
มันกินผักเก่งโพด
มันกินผักเกี้ยงหมด
<laughs>
อาหารนี่มันต้องอยู่น้ำตลอดเด้บ่แม่นว่ะ หรือว่าแนวใดเลี้ยงห่านนี่เอ้ยฟาร์มก็บ่เคยเห็นไผเลี้ยงจักคน แสดงว่าสวนน้องมันนี่มีครบเนาะมีทั้งห่านมีทั้งไก่งวงมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่มีทั้งปลามีทั้งหมูมีทั้งงัว ยังควาย <laughs> อย่างตัวควายเนาะ
ไม่ถูกแล้ว
น้องมันต้องไปซอกตัวควายมาใส่อีก ครบสุดเลยน้องมันซื้ออยู่ใส่
นะนะ
อ่า
ตั้งนำอาจารย์กองมณี
เออ เรามีห่านว่ะ
ไม่เท่าเราเมดดิตอนเห็นเราโพสต์ค่ายนะ
ปลา ห่านมากินสลัด ตัวห่าน แยกแทบบ่ออกเลยเนาะ
คือเป็ดเลย
อืมบ่บอกนี่คิดว่าเป็นตัวเป็ดโอ้แต่ว่าคนมันบ่คือกันนี่ คนบ่คือตัวเป็ดปานใด พู้นน่ะ <laughs> หูแล้วมื้อหน้าซื้อผักมาอ้อยนี่ไปเฮือนก่อน <laughs> หูสุดแล้วน้องมันบอกว่าตัวห่านมักผักมื้อหน้ามาแล้วเอาผักมาแล้วก็ จอบจอบมันไปปุ่นแล้วก็เอาใส่ถุงยาง
โอ้ ยานมากเลย โอเต้
บ่อัน
โอเต้
คนกับปากมันบ่คือเนาะ ปากเป็ดสิใหญ่กว่าเนาะน้องมัน แม่นบ่
อืมแต่ว่าห่านนี่คอมันยาวกว่าเป็ดก่อ
เออห่านคอยาวกว่าน้อยนึง นี่ดิ ห่านคอยาวกว่าน้อยนึงเนาะแล้วก็ปากบ่คือ
อ๋อ
มันแม่นหยังอันนั้นน่ะ
ล้อมผมผู้ไล่วันน้อมผู้ตามมากับน้ำหัวในเอียจะล้อมฟัด
<laughs> ปกเสื่องตัวเองไว้นะน้องมันพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องมันสิหดผักว่าซั่นอันซอกอันหดผักบ่เห็นแล้วปกเสื่องไว้
ว่า ว่าเห็นตอนฟูอีกงาก้มเจ๊งกว่า
ไปไปหาบ่อนห่มพุ่นน่ะบักฮ้อนๆบ่สบายแฮงนั่งตากแดด
ว่า ตักแดดเนาะก็น้องวิตามินน้องกันหมูตักแดด
หมอบอกให้ตากแดด
อืมเตะละ ว่านะว่าเหี่ยว่า อกทำแดดตอนเช้าว่าแดดอ่อนๆว่ายังไม่อ่อนละ
อ๋ออันนี้แดดแดดแก่แล้วอันนี้บ่แม่นแดดอ่อนแล้วนี่นะ ตากแดดอันนี้ดำแน่นอน <laughs> ตากแดดอันนี้นะ บ่แม่นแดดวิตามินไดแดดดำได้อันนี้นะ
พอละ กินน้อยๆหน่อย กินเยอะเลี้ยงไม่ไหว
ปิดไว้
มา
นี่เอาดอกดอกมาตอน บ่มีหยังมาตอนเนาะมื้อนี้มาลิ้นกับน้องมันมีแต่ดอกไม้อันเดียวย้อนหลังสิบสี่กุมภาพันธ์ <laughs> ดอกเก็บอยู่แคมป์ห้วยนี่นะบักหลายๆอืมสามกุมภาเด้นี่
สาว สาวสามกุมภาแล้ววันนี้
ย้อนหลังสิบ สิบวันเกือบสิบวันเนาะ อันนั้นสาวสามอันนี้สาวสี่เด้เนาะน้องมันเนาะเกือบสิบวัน มีกินอยู่ติ
หอมๆนั่น
อืม มีกินหอมๆหน่อยนึงเนาะ น้องมันได้อยู่เฮือนผู้เดียว แรงมื้อนี้พ่อแม่มาแล้วมันบ่น้องก็มาที่แรกเอ้ยคิดว่าอันพ่อพาน้องไปให้แล้วเขียนอันนี้ล่ะเอ้ยคิดว่าอันมีแต่น้องไปแม่สิอยู่นำน้องมันว่าซั่นโอ้โหบัดเมื่อคืนนี้ <laughs> ถ้ามีเทื่อนึงแล้วว่าไปหมดเลยทีมน้องมันอยู่ผู้เดียว เป็นซ้อเลยเนี่ยน้องมัน <laughs> พอดีเลย
ให้มันติดกันซะดีไหมเนาะ
อืม ดอกไม้สวยๆคู่กับคนสวยๆ ดีขึ้นหลายแล้วแม่นบ่น้องมัน ยังแต่อาการไอเนาะอันอื่นดีหมดแล้วแล้วก็กับเวียนหัวหน่อยนึง ถ้าว่านั่งโดนๆแล้วลุกขึ้นมันเวียนหัวเนาะ
อังทำเวลาจบกงข้อติดเตียนน่ะนี่หายใจ
หายใจบ่ออกว่ะ
แบบหายใจให้อีมาจุดใช่
เออ ก็คือว่าเฮ็ดเวียกหนักๆหน่อยนึง แล้วก็หายใจยากเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนอนอยู่ซื่อๆแล้วก็หมู่ห้องแล้วค่อยไป <laughs> เพราะว่ามีหลายขั้นตอนเดะเนาะเกลือหมูนี่นะแม่นบ่ได้เกลือทุกเทื่อที่อาหารมันหมดได้ไปเช็กอยู่ตลอดแม่นบ่
อืมอืม
เฮาเฮาบ่สบายเฮาก็บ่ไปเช็กรอท่ามันหิวแล้วมันเอิ้นเฮาเฮาค่อยไป
<laughs> ป่าลงไปเศร้าแล้วก็สวยแรง
อืมเช้าสวยแลงกินคือคนเลย กินข้าวเช้าสวยแลงเนาะ
เช่นน่ะจุดดาวโยเลยขี้ข้านซื่อๆเอาไว้คือจ้างจาฟ้า
ความจริงต้องล้างคอกหมูเนาะแต่ว่ามื้อนี้น้องมันขอบายน้องมันว่าเมื่อย
ตุงอลังจะตอนน่ะจุงเดี๋ยวตาจุดดาวไปตอน
เฮ็ดผู้เดียว อืม มีตัวหนึงไก่สิคลอดแล้ว สิเกิดแล้วเนาะ เกิดเทื่อนึงนี่มีได้จักโตน้องมันหมูพันธุ์นี่
ปกติที่ผ่านมาน่ะตู้สิบสองสิบสามสิบสี่แต่ว่า
โอ้โห
แต่ว่าอุเตากูจังเหยียบวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดนาย ตุสิบโตฮะเห็นจนตุเก้าฮะละไม่เตาน่ะเจ้าว่าเนี่ยทอจะมีฮะ
อืม
พิการแล้ว
พิการตัวหนึง
<laughs>
สิบสิบสี่โตเนาะสิบห้าโตนี่มันหลายสุดแล้วแม่นบ่แต่ว่าปกตินี่สิบสามสิบสี่
อืมสิบสามสิบสี่
อืมก็คือปกติสิบสามสิบสี่แต่ว่าครั้งล่าสุดนี้บ่ปกติเนาะได้น้อยผิดปกติ
<laughs>
<laughs> ได้แต่สิบโตแล้วตัวหนึงพิการเนาะเหลือเก้าตัวน้องมันบอกแบบนั้น
พิการอีกนะ
แต่ว่าสำหรับอันหมูลาดนะปกติเนาะถ้าเก้าตัวสิบตัวนี่นะเฮาเลี้ยงหมูลาดน่ะนะมันบ่ค่อยเป็นหลาย หรือว่าเฮาบ่ได้บำรุงมันหลายบ่
เหี่ยว <laughs>
สบายแล้วคืออันสบายดีน้อยนึงแล้วถามน้องมันเมื่อกี้สบายดีบ่สบายดีน้อยนึงว่าซั่น แต่งหน้าใดยิ้มใดแล้วเนาะ
แต่งหน้าแต่งหน้าซูมมันอ๋อ
บ่แต่งหน้าแห้งโสมเนาะ ขนาดเมื่อคืนนี้อันแม่เอ่ยฟาร์มยังว่าโอ้อัน น้องมันบ่สบายหลายมือเบิ่งคือจ้อยจ้อยเลยสินะเราบ่เห็นดนแล้วเด้ คือรู้สึกโคตรจ้อยเลยสินะ
ป่าอย่าหายน้ำหนักลงซื่อๆแต่ว่าไขมันยังอยู่ครบ
น้ำหนักลงแต่ไขมันอยู่ครบว่าซั่นบ่น้องมันคนอื่นเบิ่งน่ะจ้อยน้องมันจ้อยหลาย
<laughs>
เบิ่งแขนคือแบบแขนคือบ่มีแฮงแล้วนะ <laughs> เบิ่งแขนคือแขนคนบ่มีแฮงแล้วนะมันสิเป็นแนวใดแนวหนึ่งหั้นดอกรู้สึกว่าคือบ่แข็งแรงหรือจั่งใดนี่แหละ
ว่า เป็นคนกระดูกใหญ่ได้อ่ะยึดใจเดี๋ยวจะได้แบบกระดูกช่วยจะออก
อา
โอ้โหหัวนะ
ประจำตำแหน่งแล้วน้องมัน น้องมันกินนำมายังอันนั้นน่ะ
วิตามินใส่ จันปุนแต่ก็เวียนหัวนะหน้ามืดตามัวจันปุนแต่
อ๋อ ไปหาไปหาหมออยู่สุขศาลานี่บ่อยู่ไส
อืมทหารมอทหาร
อ๋อมื้อนั้นไปกวดคืนบ่
ไปกวดแต่ว่าเขาว่าให้ยามากินอีก
กวดคืนเนาะ
ขนาดขนาดมื้ออื่นมื้อฮือวันจันทร์อังคาร
เออกวดคืนแล้วให้ยามากินแล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อไปกวดอีกเทื่อหนึ่ง อันไปกวดเทื่อที่สองนี่เขาว่าจั่งใดอาการดีขึ้น
อืมตะกวดมันกวดนะบ่อังปุนเดียตะยันนะบ่ก็เซอังยันหมดนะมันเตะสกายมันกวด
บ่กวด อ๋อ ก็คือไปหาเขาแล้วเขาจัดยามาให้กินใหม่ แล้วหลังจากหมดยาชุดนี้แล้วก็คือไปกวดคืน ว่ามันดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะว่าแค่มันเทียบเจาะอันเก่าเจ้าอีจันบ่มีกวดมานะเทียบต่อยมันก็อาการดีได้ละบ่บ่แม่นว่าดีได้เปอร์เซ็นต์คือว่า
อืม แต่ถ้าแต่ถ้าบ่ดีแล้วก็เปลี่ยนแนวทางใหม่นะแม่นบ่รักษาแบบใหม่
บ่ฮู้นะเขาบ่สนใจข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
เขาบ่สนใจข้อยเลยว่าซั้น จักหน่อยก็ดีก็ดีขึ้นหลายแล้วเดะนี่นะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ ต่างแต่ว่าอาการไอหั้นมันบ่หายขาดเนาะ มันมีแต่อันเดียวหั้นแหละที่เฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราบ่ปกติเต็มร้อย ญ้อนว่ายังไออยู่ แล้วก็
เช้าเนาะอาการเวียนหัวเช้าหน้ามืดตามัวน่ะอย่าให้คนตาย
บ่แข็งแรง
ปุ่นอยู่ไหนสลบเนี่ยจ้ะ
เป็นญ้อนอันบ่แข็งแรงหั้นแหละเนาะ น้ำหนักจั่งลด กินข้าวกินนั่นกินนี่ได้น้อยลงเดะ แล้วเฮ็ดให้น้ำหนักลด
ไป กินน่ะกินปกติตัวน้อยลงซื่อๆ
กินหลายคือเก่า <laughs> กินหลายคือเก่ากินปกติแต่ว่าน้ำหนักลดซื่อๆ
<laughs> อย่างช่วงนี้เขามาให้เรียนโอ้โจกน่ะหวานให้หวานน้ำหวานแป้งนัว
อือบ่แม่นแป้งนัว คะนอ <laughs> คะนอขับโจกเด้ ไอ้โจกหวานแป้งนัวว่าซั้นน้องมันบอก
เนี่ย
แล้วบ่ได้กินเลยกินอยู่ติ
อืมป่ะ กินอยู่กินเป็นสองสามซองแล้วก็ ไข้ได้กินได้แล้วแต่ว่า
อืม
รส
อ๋อ กินเทื่อแรกหั้นบ่คัก แล้วกินสองสามซองเข้าไปแล้วเออรู้สึกว่าพอกินได้บัดนี้น่ะ
กินเทื่อแรกอังกินว่ารสกุ้งได้อังคาวๆหน่อยนึง
อืม
เหมือนเด้งเอาไปให้หมากินเลยนะคะ
แต่ว่าตอนทีนี้มีเท่าใดก็กินได้หมด <laughs> ขอแต่มีแม่นบ่เทื่อนี้นะ
แบบ อืมจำเป็นกิน มันป่าอย่าอ่อยรสหมูอย่าเพราะว่ารสกุ้งกุ้งอย่างเอาอย่างหรอกเขาก็ว่า
อืม มักมักรสหมูหลายกว่าเนาะรสกุ้งหั้นมัน
ค่ะ
ออกคาวๆว่าซั้น แล้วไข่ลวกเดะ กินได้อยู่บ่ กินแต่ไข่สุกอย่างเดียว
ว่าทั้งซุปทั้งลวกกินมาเลย
อืม กินได้แล้วเนาะบัดนี้
มันป่าอายาลวกปุนินมาจะมังจวดหาหังกะใหญ่อุเปะว่าเยอะปุนินจวด
อ๋อ ลวกให้อัน ไข่แดงบ่สุกพอปานใดเนาะ แต่ว่าทางนอกไข่ขาวหั้นให้มันสุกหมดเลย เพราะว่าน้องมันเคยกินไข่ลวกเนาะ ไข่ลวกห้านาที แล้วน้องมันบ่สบายนะ มื้อนั้นจื้อได้เลย ขี่รถซิ่งมาสิบ่ฮอดบ้านจมเมื่อย เวียนหัวบ่เป็นตาอีต้นขนาดมื้อนั้นน่ะไข้ลวกเฮ็ดเส้นน้องมันแล้วมื้อนั้นเนาะน้องมันเนาะ <laughs> เล่านิทานเรื่องตอนน้อยบอกให้น้องมันเนาะอยู่ผู้เดียวมิดๆเงียบๆอยู่สวนนี้น้องมันว่าเวลาได้ยินเสียงน้องหมาเห่าเนาะเห่านี่โอ้สองทางเสียงก็สิบ่เจอละเทียบใส่ตอนน้อยเนาะน้องมันเนาะเล่นใส่บ่อนนอนผ้าห่มปกหัว
หายใจบ่ออกอันเหงื่อออกก็บ่สนว่า
เออหายใจบ่ออกเหงื่อออกก็บ่สนแต่ว่าเอื้อยฟ้าวน่ะพัดคิดเดะเวลาเอาผ้าห่มปกหัวปึ๊บแล้วคิดในหัวนะโอ้หาผ้าห่มปกหัวเข้ามาฮอดเข้าอุ้มผ้าห่มไปแล้วสิเอาสิเฮ็ดแนวใดว่าซั่นกังวลไปหมดเนาะ
กึ่งว่าอืมสัญญาก็เซมันต่อยน่ะมันต้องก้มเฮียนนะแต่ว่ามันปัดเฮียนหรือว่าเชียสวะเลย
บ่ย้านบ่ต้องปกปกหัวว่าซั่นจักหน่อยเขาหาบ่เจอเขาแฮ่งสิไปดึงผ้าห่มมาเบิ่งจ๊ะเอ๋สิแหละ <laughs> ย้านไปหมดเนาะย้านไปหมดซุเสือซุแนวย่างกลับ
เจ้าบุยบู
น้องมันสิไปเกือหมูแล้วน้องฟาร์มก็สิได้กลับเรือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ไปให้อาหารก่อนจักหน่อยมาเฮาก็ตกใจอีกแล้วบ่อยู่ผู้เดียว <laughs> อย่าตกใจได้น้องมันได้
ไม่ตกใจหรอกแค่อาจไปหมั่งกะตาตายอ้อ
อ๋อบ่ตกใจแต่ว่าอยากเลี้ยวเบิ่งว่าแม่นผู้ใดมาเนาะ
อืม
โอเคเนาะเมื่อก่อนเด้อน้องมันบัดนี้เอาอันนั้นแม่นหยัง
น้ำยาฆ่าเชื้อ
อ๋อเอาน้ำยาฆ่าเชื้อไป
ล้างก่อนจึงเข้านะ
ล้างมือ
ล้างทั้งมือทั้งตีน
อ๋อล้างตัวเองก่อนแล้วจังไปปะโถ <laughs> คือมาหือสูงแท้ <laughs> คือมาหือสูงแท้ละน้องมันต้องล้างแบบนี้แล้วก็เข้าไปในคอกหมูเนาะแต่ถ้าเป็นคนนอกแบบเอื้อยฟาร์มแท้บ่ต้องไปเลย <laughs> เขาห้ามเนาะบ่ให้ไปบ่ให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะโอเคเราเจอกันไหมเด้อน้องไม้เด้อ
โอเค
บ๊ายบาย
บาย เอาอีกแล้วนะไก่มันเข้าไปอีกแล้ว
โอ้โหขิงความรักความลับนางฟ้าขิงที่เอาไว้เฮ็ดแนวเนาะพี่น้องเนาะเอามากองมาปลูกไว้ไว้ที่ห่มเก็บรักษาไว้เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้น้องฟาร์มก็ต้องขออำลาพาจากกันก่อนเด้อเนาะขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้ก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟาร์มและไล่กันเด้อเนาะน้องฟาร์มก็กำลังสิย่างกลับบ้าน รับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย